ยังไม่ได้กลับนะท่าน ยังไม่ได้กลับ <laughs> เมื่อกี้ เห็นหน้าเดินลงมานึกว่ามาพักเขามาพักนะครับมาเบรกนะครับ ก็นี่ก็ ทุ่มครึ่งแล้วท่านทุ่มครึ่งแล้ว ยังอยู่ที่เดิมนะครับศาล
กราบสวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับว่าพี่ต้องแท็กซี่ไทยนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมชอบในคลิปของ เกี่ยวกับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีกันตอนตี 1แล้วกันนะครับวันนี้แท็กซี่ไทยออกมานะครับวิ่งรถตี 1นะครับ วันนี้หมานอีกแล้วนะครับวันนี้หมานอีกแล้วนะครับ นัดลูกค้าไว้ตี 5นะครับ ออกมาตี 1เพราะอะไรเพราะว่า ตี 1นี่กะจะวิ่งรถให้ได้ค่าแก๊สนะครับ ส่วนที่เหมาวันนี้ลูกค้าเหมานะครับจันทบุรีไปกลับนะครับต้องไปรับลูกค้า ที่สายไหมนะครับ ย่านสายไหมนะครับไปจันทบุรีนะครับก็คือตัวเมืองเลยนะครับตัวเมืองจันทบุรีนะครับไปกลับนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่นะครับพี่ที่เหมานะครับก็เป็น FC เช่นเคยนะครับ FC เช่นเคยนะครับเหมา จันทบุรีนะครับไปกลับนะครับผมก็เลยออกมาเช้าวันนี้ก็กะจะหาค่าแก๊สได้สัก 300-400 ก็ยังดีเพราะว่าตี 5นี่ก็คือ ไปรับผู้โดยสารนะครับตอนนี้ก็กินกาแฟก่อนนะครับออกมาก็ถือว่าเหมาอีกนะครับรอบก่อนนี้จะเป็น เหมานครปฐมชลบุรีนะครับแล้วก็จะเป็นสมุทรสาครมะพ่วงด้วยนิดนึงนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็จะเป็นจันทบุรีแล้วกันนะท่านนะก็ไล่เลี่ยกันก็ขอบคุณนะครับ แฟนคลับทางช่อง YouTube ที่ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์ ไม่ว่าจะเป็นในนอกต่างจังหวัดนะครับผมยินดีรับใช้เสมอนะครับผมพูดคำเดิมนะครับลดราคาเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมหาเงินก่อนนะครับแล้วก็กินกาแฟแล้วก็ตี 5จะไปพาท่านไปรับผู้โดยสารที่สายไหมนะครับก็เป็น FC นะครับพี่เขานะครับก็น่ารักมากครับไปท่านไป เดี๋ยวผมเข้ามา อัดแก๊สใหม่นะครับพอดีวิ่งจากโน่นแล้วมานี่เดี๋ยวผมจะบอกท่านว่า วิ่งไปกี่กิโลก่อนจะไปรับผู้โดยสารนี่ได้เงินเท่าไหร่นะครับนี่อัดแก๊สก่อน นะครับ ก็เติมแก๊สเสร็จเรียบร้อยนะครับก็วิ่งไป162 กิโลนะครับ160 กิโลนะครับ เติม <coughs> แก๊สไป165 บาทนะครับตีไปสักกิโลละบาทนะครับวิ่งตอนเช้านะโดนกิโลละบาทเลยนะครับ กิโลละบาทแล้วก็ ตอนนี้ตี 4นะครับตอนนี้ตี 4จอดอยู่ที่สายไหมนะครับปั๊มแก๊สสายไหมเพราะว่าผมต้องมาอัดแก๊สใหม่ก็คือวิ่งรถจาก ตี 1นั่นแหละท่านมาถึงตี 4ซัดไป160 กิโลเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งว่าได้กี่ร้อยกี่ร้อยแล้วมาคุยกันแล้วก็ไปรับผู้โดยสารท่าน วิ่งรถไป160 กิโลนะครับ ได้ตังค์ เที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรก ได้ผู้โดยสารชินเขตไปสุขุมวิท97 233 บาท233 บาท วิ่งจากสุขุมวิท ออกมา จะวิ่งออกมาวิภาวดีได้ตรงข้ามมอหอการค้าไป อินทมระอีก40 บาท40 บาท วิ่งออกมาจากอินทมระก็หันหน้าออกมาข้างนอกเพื่อจะมาสายไหมนะครับ เพื่อจะมารอผู้โดยสารช่วงนั้นตีสาม ตีสามนิดๆเรียกอยู่ตรงปากซอยที่จะรับผู้โดยสารแหละท่านผู้หญิงนะครับ ให้ไปส่งที่ เหม่งจ่ายนะครับเหม่งจ่ายเราก็ดูเวลาแล้วว่ามันยังเหลืออยู่เพราะว่านัดผู้โดยสารตี 5นะครับนัดผู้โดยสารตี 5ก็ได้อีก181 บาทนะครับ181 บาท ก็วิ่งกลับมาอีกตี 3กว่าเกือบจะตี 4แล้วตี 3 ตี 3:40นิดๆพอดีรถเก๋งมาจอดโบกอยู่ที่ ศาลอาญารัชดานะครับ <coughs> ทางเรามาพอดีเลยก็วิ่งโบกเราว่าโบกผมว่า ไปบิ๊กซีสะพานใหม่ไหมคะบอก โอเคครับบอก แล้วก็ได้ตรงนั้นมาบิ๊กซีสะพานใหม่อีก90 บาทนะครับก็ออกจากสะพานใหม่แล้วก็ตี 4นิดๆก็มาเติมแก๊สที่นี่นะครับ ได้เงินเท่าไหร่ท่าน500 กว่าบาท540หรือเปล่าท่าน540เนาะ540เติมแก๊สไป160เนี่ยเห็นไหมยังเหลืออยู่300กว่าบาท300กว่าบาทเนี่ยผมจะเอาไว้ ดันใส่ที่ราคาเหมาของลูกค้านะครับแสดงว่า300กว่าบาท เราก็ไม่ต้องไปรบกวนเงินเหมาเยอะนะครับนั่นแหละครับคือความคิดของผมคิดไว้ การขับรถของผมก็คิดแบบนี้แหละครับถ้าจะไปไหนมาไหนได้เหมาเนี่ยผมจะตื่นไวแล้วก็จะเอาเงินตัวที่วิ่งเนี่ย ไปเป็นค่าแก๊สแล้วเงินที่เหมาที่ลูกค้าเหมา ก็จะเป็นเงินที่เก็บนะครับให้มากที่สุดนะครับแต่ถือว่าก็ช่วยได้300กว่าบาทเอาไว้ไปเฉลี่ยตรงที่ราคาเหมาแล้วเราจะเงินเหลือเท่านั้นนะครับนั่นคือความที่เราตื่นแต่เช้าแล้วก็ขยันเอาแต่เช้าส่วนไลน์แมนปิดนะครับเพราะว่าเงิน ในกระเป๋าหมด <laughs> ยังไม่ได้เติมนะครับเงินยังไม่ได้เติมเลยออกมานี่ก็คือ วัดดวงอย่างเดียวนะครับปลายทางอย่างเดียวแอปไม่ได้เปิดเลยเพราะว่าเงินในแอปหมดนะครับรับไม่ได้นะครับต้องมีเงินในโทรศัพท์ โอเคครับคุยกับท่านในเคสนี้นะครับ แล้วก็เคสต่อไปตี 5จะไปจอดรอลูกค้า สายไหม43นะครับแล้วก็จะพาท่านไปรับไปส่งไปกลับที่ไหนยังไงเท่าไหร่นะครับไปลุย เข้ามาหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับ โทรหาลูกค้าเมื่อกี้นี่ลูกค้าบอก ซอย 9โอ้หลับลูกพี่กูหลับ ดีครับ ไป ครับ หมู่บ้านรัชธานีนะครับหมู่บ้านรัชธานี ลูกค้าบอกซอย9นะครับ ซอย9นี่แหละครับซอย9ครับบ้านหลังแรกผู้โดยสารบอกนะครับ <coughs> น่าจะเป็นซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผม ถอยไปจอดก่อนเดี๋ยวเขาจะว่าให้ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ผู้โดยสารออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง เดินออกมาแล้วเป็นมาคนเดียวนะครับ
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งมายังไม่ถึงเลย
ครับขอบคุณครับ
ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ได้ครับ แบนมาให้ด้วย <laughs> ไปกับเพื่อนนะครับไม่รู้รอเพื่อนอยู่คนหนึ่งแกบอก น่ารักรู้ว่าแท็กซี่ กินแบนนะครับเป็น FC นะครับพี่เขาก็ รับแกแรกๆนี่แหละเป็นผู้โดยสารนี่แหละแกมาดูใน YouTube ดูอะไรแกบอกว่า ขับรถดีแกบอกไม่ได้โม้นะแกพูดจริงแล้วแกดูด้วยนะครับ ก็เลยขอเบอร์ไว้แล้วก็มาดูใน YouTube ด้วยแกก็เลย ติดต่อมานะครับก็โอเคเลยนะครับ <laughs> รอเพื่อนอยู่นะครับรอเพื่อนอยู่
พอตื่นโทรไปตื่นอาบน้ำปุ๊บก็มาเลย ไกลๆ ทางหนึ่งอีกนะ
ปกติพี่ไปเส้นไหนครับพี่
ยังไม่เคยอันนี้เลย
อ๋อยังไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยไปแล้วแต่จำไม่ได้แล้ว
อ๋อจะ
เราอันนี้ดีเราขึ้นไปตรง
เคยไปแต่กรุงเทพมอเตอร์เวย์อะพี่เคยไปหมดทางนู้น
อ๋อก็ น่าจะมอเตอร์เวย์นั่นแหละครับ
อืมอืม
แต่ว่าเราก็ไปตรง ตัวเมืองเลยเนาะ
ใช่ใช่จันทบุรี
เข้าตัวเมืองเลย
ที่ว่าการใช่ไหมที่ไป
จันทร์ค่ะ
ศาลจันทร์สน
สนใช่ไหม
ไม่ใช่ดิ
มันจะติดกันนั่นแหละสนกับศาลอะ
ศาลเนาะพอผมจะได้ไปถึงเราจะได้ปักหมุดใหม่
ศาล ศาลจันทบุรีไง
ศาลจันทร์
ๆโอเคถึงนู่นค่อยว่ากันใหม่อันนี้ผมจะปักไปที่จันทบุรีก่อน
เออเออ
โอเคครับ ก็ มาถึงศาลแล้วนะครับ มาถึงนี่8 โมงนะครับ8 โมงแล้วก็ พี่เขาพาไปกินข้าวเรียบร้อยนะครับ มานี่ก็โอ้โห ง่วงนะครับมาแต่ตี 1ก่อนออกคาราบาว ลิโพ2แบรนด์1นะครับแบรนด์นี้ลูกค้าให้นะครับอันนี้จอดรอพี่เขาอยู่ที่ศาลนะครับ เขามาทำธุระอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับเพชรพลอยนี่แหละนะครับเราไม่รู้เรื่องหรอกเรา ไม่อยากยุ่งของเขานะครับเราก็มีหน้าที่มาส่งนะครับ ง่วงนะครับง่วงช่วง แถว
ก่อนเข้าเขตระยองนะครับ การง่วงเนี่ยบอกอีกสูตรหนึ่งนะท่าน <coughs> มองซ้ายมองขวาพยายาม ชำเลืองซ้ายชำเลืองขวาเนี่ยมันจะสามารถช่วยเราได้ถ้าจ้องทางไปนานๆอย่างเงี้ย สังเกตหลายครั้งแล้วมัน เหมือนมันเบลอครับเบลอก็คือว่า <coughs> หลับในนะครับหลับในนั่นแหละครับ ถ้าง่วงเนี่ยมองซ้ายมองขวาไปเรื่อยมองวิวไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้เราหายง่วงนะครับ ก็มาถึงนี่8 โมงออกโน่นมาตีเกือบตี 5นะครับมาถึงนี่8 โมงนะครับใช้เวลา3 ชั่วโมงชั่วโมงกว่านะครับ3 ชั่วโมงกว่า ก็ ไม่รู้ว่าเราน่าจะไม่นานนะครับมาขึ้นศาลนี้แล้วก็จะกลับนะครับแล้วก็ ค่าทางด่วนลูกค้าจ่าย แต่เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับลูกค้าจ่ายเท่าไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันปลายคลิปแล้วกันนะครับว่า เขาจะมีบวกเพิ่มให้ไหมหรือว่าเขาจะมีทิปให้เราไหมนะครับแต่ว่าค่ากับข้าวนี่น้อยๆเราก็ไม่ได้จ่ายนะครับ ก็คือว่ามาแต่เช้าแล้วก็แก๊ส ก็เหลือเมื่อเช้านี้370นะครับ370บวกไว้แล้ว <coughs> มาถึงนี่260 กิโลนะครับ260 กิโลนะครับ อยู่ที่ศาลนนท์โอเคท่านเดี๋ยว ขากลับหรือยังไงเราค่อยว่ากันใหม่นะครับวันนี้มาถึงศาลแล้ว หาที่จอดร่มๆก่อนโอเคเนาะ ยังไม่ได้กลับนะท่านยังไม่ได้กลับ <laughs> เมื่อกี้ เห็นหน้าเดินลงมานึกว่าอะไรมาพักเขามาพักนะครับมาเบรกนะครับ ก็นี่ก็ ทุ่มครึ่งแล้วท่านทุ่มครึ่งแล้ว ยังอยู่ที่เดิมนะครับศาล นะครับ ยังไต่สวนไม่เสร็จนะครับยังไต่สวนไม่เสร็จ ว่านั่งในรถเปิดกระจกก็ไม่ได้ยุงเข้า ต้องเดินตบยุงเอานะครับต้องเดินตบยุงเอา ดูหนังไปด้วย นั่งเล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ อ้าวว่ากันไปครับยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะเข้าใจเขา ใครไม่มีใครก็อยากให้มันเกิดแบบนี้หรอกนะครับก็ราคาก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับเมื่อกี้6 โมงนึกว่าแกเดินลงมานี่ไม่ใช่นะครับ ต่ออีก <laughs> โอเคครับท่าน
เดี๋ยวพี่ให้ไป3,000แล้วกันนะ
ครับ
ทั้งวัน
ไม่เป็นไร
ติ้วติ้ว เน็ตมัน สัญญาณมันติดติด ติ้วติ้วติ้ว
ไม่เป็นไรครับไม่รีบครับถึงนี่แล้วไม่เป็นไรหรอก ถ้าอยู่แถวมอเตอร์เวย์แถวอะไรทั้งง่วงเนี่ยโอ้ <laughs> ผมยิ่งกลัวไม่ทันอยู่ โอเคแล้วมั้งครับ
มาแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับโชคดีครับพี่
แล้วใช้บริการใหม่
ครับ
ยอด ข้ามวันข้ามวัน
เป็นไงบ้างท่านโอ้ยหน้าดำหน้ามันหมดแล้ว สมควรหรือไม่สมควรนะครับ ก็ว่ามันก็โอเคอยู่นะเราก็สมควรที่จะรอ ไปกลับถึงห้องเนี่ย6 ทุ่มพอดีเท่ากับวันนี้ กับเมื่อวานเนี่ย ผมตื่น6 ทุ่ม นะครับ ออกรถตี 1ก็เท่ากับ ขับรถ24 ชั่วโมงนะครับ24 ชั่วโมง ไปกลับนะครับ ไปกลับ520 กิโลนะครับ520 กิโล ก็ แสดงว่าขาละ200 เป็นเบอร์แล้ว260 กิโลใช่ไหมท่าน <laughs> ขาละ260 กิโลนะครับ ขาละ260 กิโล ก็เป็น520เนาะ นี่ออกมาแล้วนะท่าน ผมต้องกลับบ้านไปนู่นอีกโอ้ ตอนนี้520 กิโลก็ตีไปเติมแก๊สไป600 บาท600 บาท เมื่อเช้าเติมไปอีก160เช้าเติมไป160สรุปแล้วเติมแก๊สวันนี้ไป700โอ้คลื่นนี่เว้ย ขอโทษด้วยนะท่านมันเป็นคลื่น <laughs> อยู่แถวสน.สายไหมแหละครับบ้านผู้โดยสารเดี๋ยวปิด โอเคครับเมื่อกี้นี้ <laughs> ปิดกล้องไว้ก่อนเพราะว่ามันไปเหยียบคลื่นแล้วมันสั่นเดี๋ยวดูท่านดูมันจะ เสียความรู้สึกนะครับ นั่นแหละครับก็อะไรล่ะพูดถึงไหนเมื่อกี้ <laughs> โอ้สมองไม่สั่งงานเลยท่าน ไม่เคยขับรถ24 ชั่วโมงขนาดนี้เลยนะท่านเนี่ย24 ชั่วโมงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเนี่ย ตื่น6 ทุ่มออกรถ สรุปนะครับ500 กิโลในทีวิ่งนี้วิ่งเติมแก๊สเนี่ย เมื่อวานใช่ไหมล่ะไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้า <laughs> เมื่อเช้าเติมไป160นะครับ160วิ่งรถไป160 กิโล นะครับ160 กิโลบวก520เป็น680 กิโล680 กิโลเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ต้องเป็นเงินวันนี้เติมแก๊สน่าจะ800 บาทนะครับถ้าอัดตัวนี้เข้าไปอีกก็500กว่า600 600 700 700 700 760แล้วกันท่าน แน่นอนนะครับ760 บาทเติมแก๊สวันนี้นะครับ760 บาท เมื่อเช้าได้500เช้าได้500ผู้โดยสาร ให้มา 3,000 3,000หักออก700ไอ้ 3,500 หักออก700ก็เหลืออยู่
สมองไม่สั่งงาน <laughs> ก็เหลืออยู่ 2,800 เนาะ 2,800 หักค่า เช่าออกไป500ไป500ก็เหลืออยู่ 2,300 วันนี้วิ่งรถเหลืออยู่ 2,300 นะท่าน 2,300 นะท่าน แก๊สนี้ผมจะไม่ เปิดกล้องให้ท่านดูหรอกเพราะว่าดูแล้วว่า ยังไงมันก็ต้อง760อยู่แล้วแหละ ไปกลับนะครับ ขาละ260ก็เป็น520เมื่อเช้าวิ่งก่อนมารับผู้โดยสารก็160กิโลก็เติมไปแล้ว660บาท อันนี้ก็น่าจะ เติมไป600บาทนะครับเพราะว่านี่มัน เผื่อจะไปถึงนู่นก็ไม่เป็นไรเราไล่เฉพาะเราส่งผู้โดยสารเลยนะครับ ถ้ารัวๆหลังๆนี่ก็ขออภัยด้วยนะท่านเพราะว่า ไม่สั่งงานแล้วนะครับ จะดีที่ว่า แท็กซี่ไทยเนี่ยผู้โดยสารเขาเลี้ยงข้าว3มื้อนะครับ เช้า เที่ยง แล้วก็ เย็นนะครับออกจากศาลมา ทุ่มกว่านะครับเกือบ2 ทุ่มนะครับ มากินข้าว ผมเหยียบ ผมใช้ความเร็วนะครับ ขามานะ103 104 103 104นะท่าน103 104 103 104 40นะไม่ใช่4เฉย ทำ140ใช้เวลาขามานี่ไวกว่าแต่ขาไปนะวิ่ง120 103 104 120 103 104 104เฉพาะแซงนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มนะครับก็ขอบคุณพี่นะครับเป็น FC ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ พี่จะไปทำธุระนะครับก็ อวยพรให้พี่ชนะคดีด้วยนะครับ คดีต่างๆไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ฟังพี่แกพูดก็น่าจะชนะคดีนะครับ น่าจะโอเคนะครับก็ดีใจด้วยนะครับแกก็ เลี้ยงคงเลี้ยงข้าวนะครับก๋วยเตี๋ยวชามละ100ก็ได้กินมีอาหารทะเลเต็มเลยนะครับก็ แกก็ดูแลอย่างดีนะครับแกเป็นคนจีนนะครับคนจีน ที่แฟร์นะครับ แล้วก็ อะไรอีกล่ะ หลายท่านว่าจะพูดกับท่าน คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป ของ ต่อจากก่อนนี้ก็เหมาต่างจังหวัดคลิปนี้ก็เป็นต่างจังหวัด เป็น FC พี่ดิดผมอีกแล้วนะครับ FC พี่ดิดผมอีกแล้ว คลิปหน้านะครับคลิปหน้านะท่านนะ ผมอาจจะได้ไป อำเภอภาชีนะครับอำเภอภาชีอยุธยานะครับเพราะว่า พี่ได้โทรเขาโทรมาแล้วช่วง ค่ำๆบ่ายๆวันนี้แหละผมรอผู้โดยสารอยู่ว่า จะให้ผมเหมาผมเนี่ยไป
อำเภอ ภาชีไปวัดหลวงพ่อรวยนะครับ ไปวัดหลวงพ่อรวยไปกลับนะครับ ไปกลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนเย็นๆแกบอกให้ผมโทรกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับ ที่ได้แอดเข้ามาชม แท็กซี่ไทยออนทัวร์ในช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นทางเพจก็แล้วแต่นะครับ ก็แท็กซี่ไทยเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจแท็กซี่ไทยออนทัวร์ ในด้านการใช้บริการ หรือว่าการ แนะนำ ไม่ว่าจะเป็นซื้อรถ หรือว่าจะเป็นแนะนำเส้นทาง หรือว่าจะเป็นแนะนำการ ทำใบขับขี่อยากขับแท็กซี่ต้องเงินมัดจำยังไง หลายท่านก็โทรเข้ามาหาผม หลายท่านก็แชทเข้ามาทางเพจของผมก็มีนะครับ ผมว่างผมยินดีแนะนำผมยินดีตอบท่านนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็คงไม่ได้ตอบแล้วท่านสภาพ ก็อาจจะ เบียร์เย็นๆสักขวด แล้วก็ ส้มตำนะครับ พอดีไปกินข้าวกับพี่แกก็เกรงใจแก ผมเป็นคนเกรงใจนะพี่นะท่านนะ เป็นคนเกรงใจนะครับ กินก็กินพออิ่ม ความคิดของเราเนี่ยกะจะไป เบียร์สักขวด เนื้อย่าง ส้มตำเผ็ดๆข้าวเหนียวสัก10 บาทอย่างเงี้ย เบียร์เป็นวุ้นเนี่ย ผมเนี่ยสไตล์นี้เลยนะครับ ก็โอเค กลับไปห้องเนี่ย ก็จะจัด แต่ว่าพรุ่งนี้ น่าจะสายนะท่านออกรถตอนนี้ก็ อีก10 นาทีท่าน5 ทุ่ม ผมส่งผู้โดยสารเสร็จ ผมวิ่งออกมานี่นะท่าน ออกสะพานใหม่ ยิงเข้าเกษตร ยาวเข้าแครายกลับบ้านเลยนะครับ ก็สรุปวันนี้วิ่งรถได้เงิน 3,500นะท่านนะ เติมแก๊สไป 700ค่าเช่า 500นะครับ นั่นแหละครับ ก็เหลือ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับโอ้เหนื่อยท่าน โอเคครับท่าน คลิปนี้แท็กซี่ไทยก็เอาไว้แค่นี้ คลิปต่อไปอาจจะได้เจอกัน ไม่นานนะครับอำเภอภาชี วัดหลวงพ่อรวยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมก็จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปให้ท่านได้ดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัย ทุกท่านนะครับ ที่ เป็นโควิดนะครับ ผมให้กำลังใจ ท่านๆนะครับ พี่ๆนะครับอาจ จะดูคลิปผมอยู่นะครับพี่ออสหรือว่าพี่หน่อยนะครับ ผมให้กำลังใจพี่ให้หายไวๆนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ผมจะ ตั้งใจขับรถกลับบ้านนะครับโอ้หลอดไฟหน้าแดงจัง <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ